ที่ลูกค้าเคยซื้อมานะคะ และลูกค้าเคยแจ้งว่าถ้าผ่านมานะคะ ให้ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยนะคะ เพราะว่าอยากจะเห็นว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะคะ ว่าปัจจุบันแล้วที่ดินแปลงนี้เป็นยังไงนะคะ อันดับแรกเลยพี่นัทเปิดเอ่อตรงนั้นให้มันดูแป๊บหนึ่ง ตรงนี้นะคะทุกคนสิ่งที่เราเห็นเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ คือเขาทำถนนคอนกรีตแล้วดีใจมากเลยนะคะ นี่นะคะ โครงการก่อสร้างของอบตสำโรงนะคะ ชื่อโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายบ้านสำโรงหมู่ที่สองถึงสายหน้าวัดบ้านตูมนะคะ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลสำโรง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ก็คือความกว้างของถนนอยู่ที่ ห้า เมตรนะคะ ยาว สามพันห้าร้อย เมตร แสดงว่ายาว สาม สามกิโลครึ่ง ใช่ไหมคะพี่นัท
สามกิโลห้าร้อยเมตรจ้ะ
อ่า หนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตรนะคะ คือแปลงนี้นะคะทุกคนคะ รู้สึกว่าถ้าทุกคนเคยดูคลิปของเรานะคะ ที่แหม่มขายไป เจ็ดไร่ สี่จุดสาม ตารางวานะคะ แปลง อ่า ตำบลสำโรง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา แล้วแหม่มก็เคยมา เอ่อ ทำสัญญานะคะ ก็คือกับลูกค้านะคะ ที่มา มาพักตรงนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาเป็นบ้านในฝันรีสอร์ทนะคะ ตรงนี้ อันนี้เขาก็ทำใหม่นะคะ พี่นัทเนาะ ทำรั้วสวยงามมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เขาทำใหม่นะคะ เป็นบ้านบ้านรีส อ่า บ้านในฝันรีสอร์ทนะคะ และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือถนนคอนกรีตค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นที่เรามานะคะ เป็นถนน เอ่อ แฉะเลยนะคะ เป็นถนนแบบแฉะมากๆเลยตอนนั้น แล้วก็ฝนตกนะคะ ทางก็เละมากนะคะ แต่ลูกค้าก็ซื้อเรานะคะ เพราะลูกค้าถูกใจทั้งทำเลแล้วก็ราคาด้วยนะคะ แต่ตอนนี้สิ่งที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อเราในวันนั้นนะคะ ผ่านไปแค่ไม่ถึงปีนะคะพี่นัทว่าไหมคะ ไม่ถึงปี นี่นะคะ คือความเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะ คือเขาทำถนนคอนกรีตแล้ว เย้ ดีใจกับลูกค้ามากๆเลยนะคะ ฉะนั้นนะคะ ที่แหม่มเคยแนะนำลูกค้าสำหรับที่ดินราคาถูกเอาไว้นะคะ เราต้อง อ่า นึกถึง แปะวะ เขาเรียกอะไรนะ อนาคตข้างหน้าไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้อาจจะเดินทางลำบากนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอเขาทำคอนกรีตแล้วเนี่ย สะดวกสบายมากๆเลย อย่างแปลงนี้นะคะ แหม่มขายไปน่าจะประมาณเดือนพฤษภาหรือมิถุนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา แหม่มขายไปไม่ถึงหนึ่งปีนะคะ และปัจจุบันนี้เส้นนี้คือเขาทำคอนกรีตทั้งหมดแล้วนะคะ เอ่อ คอนกรีตเนี่ยรู้สึกเขาทำยาวไป สามพันห้าร้อย กิโลเมตร ก็คือ สามโลครึ่ง เออ สามกิโลเมตร เป็นไปดาวอังคาร <laughs> สามพันห้าร้อย เมตร ก็คือ สามกิโลครึ่งนะคะ สามกิโลครึ่ง อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะว่า เขาจะทำไปถึงแปลงที่ดินหรือเปล่านะคะ
ทางปากทางเข้าได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ทางเข้า
ทางเข้าอันไหนคะ
ทางเข้าแปลงที่ดิน
อ่า ต้องดูพิกัด <laughs> เดี๋ยวต้องดูพิกัด เพราะว่าเรามาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็โอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้คือถนนแบบเป็นคอนกรีตแบบเนี้ย โอ้โห วิ่งฉลุยเลย แหม่มจำได้นะว่าคลิปนั้นน่ะ แหม่มถ่ายคลิปแล้วแหม่มเห็นแบบเขากอง เขากองอะไรนะพี่นัท ที่พี่นัทบอกว่า อุ๊ย เดี๋ยวเขาก็ทำคอนกรีตนะแปลงเนี้ย ใช่ไหมพี่นัทจำได้ปะ
ใช่ใช่
ที่เขา เขากองอะไรอุปกรณ์ที่จะทำคอนกรีตอะค่ะ แต่ว่าตอนที่เรามาถ่ายน่ะ คือถนนแฉะเลยนะ เละเลย แล้วเป็นแบบโอ้โห สมบุกสมบันนะคะ แล้วลูกค้าของแหม่มนะคะ ก็น่ารักมากๆ ลูกค้าอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ให้ ให้ลูกมาดูแลตรงนี้ให้
เรามา ครั้งนั้นเรามาด้วยมอไซค์รถเครื่องรถพ่วง
รถพ่วงใช่ ตอนนั้นน่ะ เอ่อ ที่พาลูก
เข็นกันตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ลูกของลูกค้ามาดูนะคะ เพราะว่าลูกค้าที่ ที่ซื้อได้อยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ ก็ไม่สามารถที่จะเอารถยนต์เข้ามาได้ในวันนั้น เนื่องจากฝนตกเมื่อคืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วแหม่มก็เลยต้องให้คุณป้าเจ้าของที่ดินนะคะ เอารถพ่วงมารับ แล้วก็นั่งไปกับลูกค้านะคะ ก็มันก็จะมีคลิปก่อนหน้านี้ที่เคยลงไว้เมื่อปีที่แล้ว ที่ดิน เจ็ดไร่ สี่จุดสาม ตารางวานะคะ แล้วตอนนี้สิ่งที่ทุกท่านได้เห็นพร้อมกับแหม่มเลยนะคะ คือทำคอนกรีตแล้ว อันนี้คือตำบลสำโรง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ทุกท่าน แล้วเราขายไปก็ลูกค้าแบบเห็นคลิปปุ๊บ ลูกค้าต้องการซื้อเป็นเจ้าของเลยนะคะ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตนะคะ อ๋อ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตรับสายแป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะ พอ พอดีแหม่มติดไลฟ์สดลูกค้าสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าโทรหาแหม่มนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ แหม่มก็พาลูกค้ามาชม เอ่อ ถนนทางเข้าแปลงที่ดิน เจ็ดไร่ สี่จุดสาม ตารางวานะคะ ในปีที่แล้วเดือนพฤษภามิถุนาเราได้ขายไปแล้ว โอนไปแล้วนะคะ อ่า เท้าความนิดนึงค่ะ ลูกค้าบอกว่าถ้าแหม่มผ่านมาถ่าย เอ่อ อยากเห็นรูปที่ดินว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้แหม่มจะถ่ายเป็นไลฟ์สดให้ลูกค้าได้รับชมเลยนะคะ ว่าถนนสะดวกสบายมากๆ เป็นคอนกรีตแบบนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเราจะต้องดู จี พี เอส ก่อนนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถนนเนี่ยไปถึงตรงไหนเนี่ย เขาบอกว่า สามร้อย สามพันห้าร้อย เมตรเนาะ สามโลครึ่ง แต่ว่าตอนนั้นก็เข้ามาจากปากทางนะคะ ปีที่แล้วที่เรามา แล้วก็แฉะเลยล่ะ ตอนนั้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ เดี๋ยวชมธรรมชาติก่อนนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เรามาชมธรรมชาติแบบแดดร้อนนะคะ แหม่มพาลูกค้ามาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่ค้างภู แล้วก็ผ่านมาที่สำโรงนะคะ พี่นัทก็บอกว่า <coughs> ขออภัยนะคะ พี่นัทก็บอกว่า อุ๊ย นู่นไง เอ่อ เขา เขาทำคอนกรีตแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ตรงนี้หรือเปล่าเนาะไม่น่าใช่
เอาพี่นัทดูก่อน
เดี๋ยวดู
ตรงนี้หรือเปล่าหรือยังไม่ทำต่อ เดี๋ยวดูพิกัดก่อน เจ็ดไร่เอ่อจะมีพิกัดอยู่ที่ตรงเขาเรียกว่าอะไรที่เราเคยถ่ายคลิปไว้ ตรงนี้อะพี่นัทตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ไหมคะ
อืม เหมือนเขายังทำไม่ถึงอะแหม่มก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องดูพิกัด
ตรงนี้ครับ
ตรงเนี้ยนู่นนะคะทำไปถึงนู่นเลยแต่เขาไปอีกทางหนึ่งแต่แหม่มเชื่อว่าเขาก็มีโอกาสที่จะทำพี่นัทลองดูพิกัดของเจ็ดไร่ สี่จุดสาม ตารางวาหน่อยนะคะ ถึงตรงไหน ตอนนี้เราต้องดูพิกัดนะคะทุกคน เพราะว่าเรามาปีที่แล้วนะคะ ที่ที่ตรงนี้เขาจะวางเอ่อเศษอะไรที่ว่าเขาทำอะไรนะเกี่ยวกับถนนน่ะ
เจ็ดไร่
เจ็ดไร่สำโรง ดูใน YouTube อะจะมีคลิปเก่าอยู่ ที่ว่าเราถ่าย ถ่ายคลิปไว้อะค่ะ นู่นนะคะเขาทำไปทางนู่นเลย ขวามือนะคะ อันนี้เขาทำไปทางขวามือนะคะทุกคน วันนี้แหม่มก็จะถ่ายคลิปไปให้ลูกค้าที่เคยซื้อที่ดินของเราไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ รับชมถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะว่าที่ดินตอนนี้ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าลูกค้าอยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วมันก็แวะผ่านมาตรงแถวๆนี้พอดีเลยนะคะ แต่ตอนนี้พี่นัทจะต้องดูพิกัดก่อนนะคะ เพราะว่าทุ่งนาเหมือนกันหมด ใช่ไหมคะพี่นัท <chuckles> ทุ่งนาเหมือนกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องดูตำแหน่งที่ถูกต้องก่อนนะคะเจ็ดไร่ สี่จุดสาม ตารางวา มาเดี๋ยวมันเปิดให้ อันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตมาวางแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะเปิด อ่า อันนี้นะคะ พี่นัทจับก็ได้ค่ะ เพราะว่าจะร้อน แปลง เจ็ดไร่ สี่จุดสาม ตารางวา
น่าจะอันนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อความถูกต้องนะคะ โอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ไงแปลงนี้ขายแล้ว อ่ะพิกัดไม่ได้ทำไว้ เพราะว่าเอาขายแล้วก็เลยอันนั้นออก ตอนนี้นะคะก็ทำคอนกรีตหมดแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราต่อคลิปสองนะคะ เดี๋ยวขอดูพิกัดที่ถูกต้องก่อนนะคะ
ตรงนี้นะคะ
ว่าเราจะไปทางซ้ายหรือเราจะไปทางขวา เราได้ถ่ายการเดินทางไว้เปล่าตอนนั้น อ่ะ พี่นัทคิดว่าไปทางซ้ายใช่ไหมคะ อ่ะ สรุปว่าทางซ้ายเขายังไม่ได้ทำคอนกรีตนะคะ ก็คือเขาทำไปทางขวามือนะคะ เขาทำไปทางขวามือก็ค่อนครึ่งทางเลยนะคะ เหมือนแค่นิดเดียวอะ แล้วก็ คือตอนนั้นที่เรามาเนี่ยเป็นหน้าฝน คราวนี้พอเป็นหน้าฝนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ก็จะเขียวไปหมดเลยเนาะ แล้วเขาก็จะมีแบบ
เนี่ยข้างหน้า
บ่อน้ำในแปลงไหนนะ นิดเดียวเองเนาะ เนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละ แล้วก็ไปข้างหลังอาจจะเป็นบ่อน้ำ
เนี่ยเราเดินได้เดินทางนี้ได้
มันจะมีบ่อน้ำด้วยข้างหลัง จะเลยไปนิดนึงอ่ะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำอยู่ข้างหลัง อันนี้คือเรา แบบมาถ่ายความเปลี่ยนแปลงค่ะดูนะคะ ว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ข้างหลังเขาจะมีบ่อน้ำ แต่ว่าคือตอนที่เรามาตอนนั้นน่ะ ตอนที่เรามาตอนนั้นน่ะ คือว่าเป็นหน้าฝนนะคะ มีบ่อน้ำ แบบว่าอาจจะมาไม่ถูกแปลงหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน ดูพิกัดแป๊บนึงนะคะทุกคน
ได้ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ มันจะต้องมีบ่อน้ำ คือบ่อน้ำอยู่ข้างหลังแปลงที่ดินนะคะ
น่าจะเลยไปอีกเนาะ
อืม
ตรงนี้ไม่น่าใช่
แล้วบางทีแบบพอเวลาเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ เขาก็มาทำกระตงกระต๊อบอะไรกันอย่างเงี้ย ใช่ บางทีเราก็จำไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเราดูพิกัดก่อน สำหรับเจ็ดไร่ สี่จุดสาม ตารางวา แต่ว่าที่แน่ๆคือเซอร์ไพรส์มากก็คือเขาทำคอนกรีตแล้ว
น่าจะเลยไปอีกนะ
เลยไปอีกใช่ไหม
ไม่น่าใช่ตรงนี้
เดี๋ยวดูก่อน
ไม่ได้มานานจำไม่ได้
ต้องดูพิกัดนะคะ เลยไปเลยจากซอยนี้อะเหรอ
น่าจะใช่
อ๋อ
เพราะมันเข้ามานิดเดียว
เดี๋ยวนะ อืม ทุกคนคะ ผิดซอย เราไปไหมคะ
อืม
นี่ไง เจ็ดจุดสาม ตารางวา เจ็ดไร่ สี่จุดสาม มาดูก่อน วันนี้เราพามาดูความเปลี่ยนแปลงของที่ดินที่ขายนะคะ
แต่มันก็คุ้นๆโค้งนี้นะ
อืม เดี๋ยวดูพิกัดก่อน
<chuckles> คือคือคือ
ก็คุ้นที่ว่าเขาวางไงแต่
ตรงนี้
แต่ว่าอย่าลืมนะพี่นัทวันนั้นน่ะเรามากลางคืนด้วย พี่นัทจำได้ไหม เราเคยมากลางคืนด้วยเนาะมืดๆอ่ะ
เดี๋ยวลองวิ่งเลยไปสักหน่อย
อืม นี่ไงที่ดินราคาถูก เดี๋ยวดูพิกัดก่อนได้ลงไว้เปล่า
น่าจะถูกแล้วนะพี่ครับ
<chuckles> คือมันเหมือนกันหมดอะทุ่งนาน่ะเนาะ เนี่ยนะคะ ที่แน่ๆคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือเขาทำคอนกรีตแล้ว ตอนแรกเนี่ยตรงนี้ไม่มีเลยนะคะ ทางแฉะเลยนะคะ ตอนนั้นน่ะ อันนี้ก็น่าจะไปทะลุอีกหมู่บ้านหนึ่ง เนี่ยคือสำหรับที่ไร่ที่นานะคะ พอแบบทำถนนคอนกรีตแล้วก็ขับรถแป๊บเดียว คือวิ่งฉลุยเลย แล้วก็นี่เป็นรอยคอนกรีตใหม่ๆเลยนะคะ แบบสะดวกสบายมากๆนะคะ เขานะว่า พี่นัทแบบว่ามันเลยแล้วน่ะ
เลยละ
ใช่เปล่า มันเลยแล้วมา
เลยเมื่อกี้แหละซอยเมื่อกี้แหละถูกแล้วแต่ต้องเข้าไปข้างใน
เออ เดี๋ยวดูพิกัดก่อน เดี๋ยวเราหาพิกัดที่ถูกต้องดีกว่า โอเคทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแหม่มขอดูพิกัดที่แน่นอนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ